สวัสดีค่ะวันนี้ป้าปุ้มพามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมู ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลอยฟ้านะคะ ชามละยี่สิบพิเศษสามสิบ รสชาติก็โอเคนะคะทานได้ ชามละยี่สิบบาทนะคะ ที่ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือลอยฟ้าเพราะนี่เลยค่ะ มีเรือลอยอยู่บนฟ้านะคะ
ติดตรงไหนหรือเปล่าที่เห็นยังเงยเงยหน้าไม่ขึ้น อ่ะ
อ่ะเราทำให้มันมีความสุขสนุกไปมันก็ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมมาแรงลงไปแล้วมาแรงลงไปแล้วไม่เป็นไร เออมาแรงลงไปแล้ว มาแรงลงไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเหมือนเดิม
เป็นไงคะเมื่อวานฝนตกดีไหม
เมื่อวาน
ตอนเย็นมืดแล้วนะ
ใช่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  ตกแรงด้วย
เดี๋ยวเป็นอะไรนะคะ
เอาเส้น
นี่เขามีขาว
หมี่ขาวไม่ไม่ตับ
มีขาวไม่ตัดจำได้ค่ะ
แล้วก็ไวๆเส้นไวๆเหมือนเดิมค่ะ
ไวๆ
อ่า
เป็นมาม่าไวๆนะธรรมดา
ค่ะค่ะธรรมดา
จ้า
เดี๋ยวเบิ้ลสองชามไงคะ <laughs> ทานเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เท่าไหร่เอ่ย
ทานเป๊ปซี่เหรอคะ ได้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 
อยากกินน้ำอัดลมเนอะไม่ได้กิน
อยากอยากทานน้ำอัดลมใช่ไหมน้ำอัดลมขึ้นราคานะ
วันนี้แม่ค้าน้ำปัน ไม่สบายนะคะ
เหรอคะเป็นไรอะคะ
น่าจะปวดปวดหัวเมื่อวานโดนฝนไปขึ้นไร่
ไข้
ขึ้นไร่จุด
อ๋อ
ตอไม้จุดอะไรคะไปทำจะปลูกผักปลูกอะไรอะค่ะ
ปลูกผักแล้วโดนน้ำฝนเหรอคะ
ปลูกพืชปลูกผัก
ไข้กินเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยต้อง ระวังสุขภาพ
จะไปถูกไหมอะพี่
พามาดูน้องปลาปลานิลปลานิลปลาทับทิม
ร้านแรกร้านแรกเลย สะพานก่อนขอบสะพาน
<laughs> มาขออาหารแล้วนี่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 
ซ้ายนะไม่เลี้ยวขวา
ตัวแดง
เลี้ยวขวาไหว้ฝั่งโน้น
ๆรู้ดีนะเนี่ยยังไม่ทันจะให้อาหารเลยนี่นี่ เดี๋ยวป้าปุ้มไปเอา อาหารเม็ด มาเลี้ยงน้องหน่อยแล้วกัน แป๊บหนึ่ง นี่นะคะมีอาหารเม็ดถุงเท่าไหร่ไม่รู้ เลี้ยงน้องสักถุงหนึ่งแล้วกัน อัจฉะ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  ป้าแกะให้หน่อยค่ะ มือไม่ว่าง เลี้ยงน้องปลา อันนี้แม่ค้าร้านเครื่องดื่มไม่สบายนะคะ
เจ้าน่าจะดีใจน่าดูเลย
วันนั้นซื้อมันไปอร่อยค่ะ
อะไรนะคะ
อร่อยมันน่ะ
แต่ เมื่อวานนี้คุณมาจากบ้านโป่งนะคะมากลุ่มหนึ่งเหมาไปเลยกับสิบกิโลนะแบบ ซื้อกันคนละโลละโลละโลเลย
ตกลงตกลงไม่รู้ชื่อพันธุ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่หวานจริง
หวานค่ะหวาน
อบแล้วแล้วทานแล้วอร่อยมาก เลี้ยงน้องปลาเลี้ยงน้องปลา อ่า อือหือ หนุบหนับหนุบหนับ น้องปลานิลน้องปลานิล
ฮะ
เส้นหมี่น้ำตกลูกชิ้นหมู
นี่มาทุกวันนี่ได้ค่าตั๋วปะเนี่ย ฮะ
มาช่วย
แหม
ช่วย
มาทุกวันในรถดีแล้วมาช่วยน้องที่แหละ เอากล้องมาใกล้ด้วยสบาย สบายก็ดองในน้ำข้าวจุ๊
มันมันอ่ะ
อืม
อาจารย์
โอ้มันเนี่ยด้วยมันคือ เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันเนาะไอ้มันเทสแบบเมื่อก่อนไม่มีนะ
เส้นเล็กแห้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะอยู่ตรงโคกตะบองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โซนด้านหลังเขาจะเป็นอู่ซ่อมรถนะคะ ชื่ออู่ช่างสมพรค่ะ